ไอ้พูดแล้วมาปั๊บมาปุ๊บมาปั๊บมาปุ๊บอะครับพี่พี่น้องหนูหนูมาดิครับ
Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีพี่พี่น้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับจอชนิ้วรัวแล้วก็เว็บเบสฟิกอีกเช่นเคยก็ครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้ไปเล่นเกมหนึ่งคือแบบว่ามีเศษเงินมันเหลือไงก็คือแบบว่าถอนเงินออกมาแล้วก็เหลืออีก1,200ไปเล่น หมดตูดหมดเลยกับไอเกมเนโกะอะนะ ก็สนุกดีนะ เพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าไม่จำเป็นต้องมีหมุนฟรีเนี่ย มันก็มีคูณให้เลยนะ เกมเนโกะมันเป็นค่ายของ PG นะ เราสามารถมา search ชื่อได้เลย เอ้ย มันเป็นภาษาไทยนี่ว่า มันเป็นเนโกะนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมว่ามันจะเป็นยังไงหน้าตานะ ครั้งที่แล้วคือเสียแบบหมดตูดโคตรจะเซ็งเลยครับพี่ๆน้องๆหนูๆวันนี้จะเล่นแค่100เดียวก่อนนะ เพราะว่าเรางบน้อยไง100ลีลาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาแล้วไง กดไป6ตาเพิ่งได้ ไปครับ อย่าไป ก็คือมันจะมีตัวคูณนะ ตัวคูณก็คือตัวแมวนะ เดี๋ยวถ้ามันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมแมวขึ้นมาคูณ2เนี่ยเราก็จะได้นะครับ ซึ่งมันก็ดีนะ มันก็ดี เราไม่จำเป็นต้องไปลุ้น scatter นะ มันอาจจะแบบว่าอย่างเงี้ยมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือยังขาดทุนย่อยยับอยู่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะมาทำไม คูณก็แบบกระจ่อยกระจิบกระจิบกระจ่อยอะ120ครับยาวไป มาคูณ2โอ้โห10 บาท อย่างร้อนนะครับพี่พี่นั้นหนู เอาครับคูณ2ยาวไป140อะครับ เฮ้ย เหนื่อยใจนะครับเนี่ย ก็คือเราเล่น100ไงประเด็นอะเราเล่น100มันก็ควรจะให้เยอะกว่า100หน่อย ไม่ใช่แบบว่าได้10 20อะอย่างเงี้ย10 20อะพูดไม่ทันขาดคำขาดคำทุยขาดคำ เฮ้ย ก็จะเซ็งอะครับพี่ๆนั้นๆหนูๆอะดูดิ คือกดรัวเลยอะครับสมคำพร่ำลือของไอ้จอร์จนิ้วรัวเลยอะคือแบบว่า เนี่ยแมวอย่างเงี้ยมันก็จะคูณกูไม่จำเป็นต้องหวัง scatter แต่ scatter ต้องเข้าแล้วแหละเพราะว่าไม่งั้นกูจะหมดตูด เฮ้ย หูมาแล้วครับ คูณ6ไปดิ720แต่มันก็คือขาดทุนอยู่ดีอะนะ จะมาไหมเนี่ย scatter ขอเข้า1ทีขอคืนทุนก็พอละ กูจะได้ไม่เล่นในเกมนี้แล้วไอ้เหี้ยคือแม่งแบบว่าเฮ้ย พูดแล้วมาปั๊บมาปุ๊บมาปั๊บมาปุ๊บอะครับพี่พี่น้องๆหนูๆมาดิครับ scatter 10ตา โอ้กำลังจะบอกว่ากูจะไม่เล่นเกมนี้แล้วไอ้เหี้ยคือแบบมาเล่น2ตาก็คือเอ้ย2ทีก็คือหมดตูด2ทีฮะ เอาอะครับคูณ6คูณ12อะดิ 1,400อะครับ มาเลยครับคูณ12 800อะครับ มาดู 2,280 นะครับ ทัวร์ไป ตอนนี้ 7 นะ 7 ตาสุดท้าย อ่ะ ไม่ไปค้างหรือยังไง มาแล้วครับ มาครับ ได้แต่คูณ โอ้โห กำไรไม่ได้เลย ได้แต่ตัวคูณ มาครับ คูณ 18 คูณ 20 คูณ 22 มาครับ คูณ 22 ไปยัง ไปดีครับ 330 โอ้โห ได้กระจุกกระจิกจังวะ 440 กูได้เลข 10 นี่รวยเลยอ่ะ เอาดิ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ถ้าได้ขึ้นมานะ มาครับ โอ้โห 7,800 โอ้โห 440 40 เมื่อกี้ 7,800 หรือ 7,900 วะเนี่ยมองไม่ทันว่ะ สายตาแม่งพร่า แบบว่าเงินมันเยอะเกินนะครับ น้องๆหนูๆมาครับ เราได้กำไรมา10,000แล้วนะ เกือบหมื่น เกือบหมื่น แต่แล้วขาดอีก200เอง 3 ตาสุดท้าย 200 ต้องมาแล้วแหละ เอ้ย ได้แต่ตัวคูณหรือยังไง เอ้ย ถูตาสุดท้าย ตาสุดท้ายจริงๆ โอ้โห อย่างว่างเปล่าครับพี่ๆน้องๆหนูๆขออีก200คือแบบว่ากำไรแบบว่า10,000เป๊ะๆก็ไม่ได้นะครับ ผมว่าไอเกมนี้ผมคิดว่าผมจะพอแล้วนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันสุ่มเสี่ยงให้ผมเสียยังไงไม่รู้อะครับผม รู้สึกว่าแบบว่าดวงไม่ค่อยจะดี เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จูบูจูบู